ผมก็ยังอยู่แม็กกี้คงศรียังอยู่ที่แอร์พอร์ตสเตเดียมแห่งนี้นะครับ งาน สมทบทุน เพื่อที่จะไปสร้างรายได้นะรวบรวมรายได้ไปมอบให้กับทำโรงครัววัดเทพประทานพรที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณจิติทัศน์เมธาอินทวัฒน์นะครับ หรือว่าคุณกบนะครับ สวัสดีครับคุณกบครับ
ครับ
คุณกบนี่เป็นผู้จัดการเซเว่นใช่ไหม
ครับผมก็คือดูแลเซเว่นอยู่ครับ
ดูแลเซเว่นอยู่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ สปอนเซอร์หลักให้กับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมคุณกบสร้างทีมเซเว่น นานยังฮะ
ก็ถ้าพูดถึงทีมเซเว่นนะครับก็ต้อง เก่าเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับนานมากเลยครับนะครับ เราเริ่มจากเล็กๆก็คือพนักงานเซเว่น
พนักงานครับ
ใช่เลิกงานเราก็มาเตะบอลกันอะไรประมาณนี้ครับ ผ่านไปประมาณ10 กว่าปี
โอ้นี่ทำทีมมา10 ปีแล้วฮะ
ใช่ครับ 10 กว่าปีเราก็เตะรวมกันวันเสาร์ประมาณนี้ครับแล้วก็รวมตัวกันมาจนมาถึงจุดหนึ่งที่ว่าเฮ้ยเราน่าจะมีแบบว่าไป
ครับ
ช่วยการกุศลอะไรบ้างไหม
เพื่อสังคม
ใช่ซึ่งผมมันจะมีประโยชน์ดีกว่าเราเตะบอลแล้วว่าจบกัน
คือเอาชัดๆเลยวัตถุประสงค์ในการทำทีมเซเว่นเนี่ยของคุณกบ
ก็ อยากจะช่วยเหลือสังคมส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าโรงเรียนอะไรต่างๆที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา
อืม ดีมาก ครับ
เราก็จะพาทีมของเราเนี่ยครับไปช่วยงานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งประมาณนี้
นี่คือวัตถุประสงค์ชัดๆเลยสำหรับหลายๆทีม แล้วก็ปัจจุบันนี้คุณกบมีโครงการอะไรที่เราจะโปรโมทประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนปัจจุบันนี้ จะทำอะไรบ้าง
ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนาะที่ว่าเป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่งที่อะไรที่เราทำเพื่อสังคมได้เราก็อยากทำนะครับ
ครับ
ครับมีกิจกรรมอะไรต่างๆทีมเราก็จะเข้าร่วมเสมอ
ครับ
นะครับเข้าไปช่วยเหลือเสมอมีกิจกรรมงานบอลงานกุศลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเข้าไปช่วยอะไรต่างๆเชิญมาได้เลยนะครับเราก็ยินดีที่จะไปนะครับก็พวกเราพร้อมเสมอที่จะไปช่วยนะครับ
ขอให้เชิญมา ครับ ครับผม ครับ นะ
ประมาณนี้
แล้วก็อนาคตเรามีโครงการวาดฝันอะไรไหมที่เราจะทำ
ก็ อนาคตเราอยากจะจัด ฟุตบอลการกุศลสักแมตช์หนึ่ง
อืม
เพื่อไปช่วยเหลือสังคม
ครับ
สิ่งที่เราคุยกันไว้ว่าเรา ครั้งที่แล้วเราไปทำเพื่อไปที่วัด
ครับ
ครั้งนี้เราอาจจะไปทำให้กับโรงเรียนเรา
โปรโมทได้ครับอนาคตโปรโมทโรงเรียนอะไร
เดี๋ยว
อะไร
ค่อยมีโปรแกรมหรือว่ามีกำหนดการจริงๆเดี๋ยวค่อยแจ้งจริงๆแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้เป็นแค่แผนการที่ทีมของเราได้วางไว้
อ๋อ ค่อยแจ้งอีกที ครับผม ครับ
นะครับประมาณนี้ครับ
สุดยอดเลยนะครับก็เป็นตัวแทนของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เซเว่นนะครับ
ซึ่งก่อนมาผมก็ซื้อน้ำแข็งเซเว่น <laughs> ในกระติกน้ำอิกลูแล้วก็น้ำดื่มเซเว่นด้วย นี่ไม่ได้คุยนะครับให้ดูเลยครับพวกผมซื้อน้ำเซเว่นมาจริงๆฮะ นี่ครับ
โอ้โห ต้องขอบคุณครับแฟนคลับนะครับแฟนคลับเซเว่นครับ
FC ฮะนี่ อันนี้ไม่ได้ make นะฮะผมแวะซื้อมาจริงๆครับผม
เยี่ยมครับเยี่ยมครับแฟนคลับของเซเว่นนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับคุณกบนะสุดท้ายนี้นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่มาร่วมบุญด้วยกันเนาะครับผมนะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม